เอ
อร่อย
อ
มามากินข้าวน้ำกัน
กินข้าวกินข้าว
แกงเห็ดเพาะมันนี่กับย่างปลาดุก
อืมแซ่บ
ปลาดุกตัวนิดหน่อยทั้งแขนเนี่ยอืม
แซ่บแซ่บ
เออแกงเห็ดเพาะ
แกงเห็ดเพาะ
แซ่บ เอาใส่เด็กเจียวมาเจียวปลาดุก
มามาลุยลุยได้เลยนี่ มาเด้อมาเด้อกินน้ำกันพี่น้อง แซ่บคือเก่า
โอ้กินดูดูโอ้
อืม
แซ่บแต่ว่า
อืม เห็ดเพาะรุ่นไหนน้อยเนาะ
ได้ค่ะ
นี่จะออกยังไง
ปล่อยให้จน
สุดยอดเลยแกแท้
จนแปล มันแปลเหมือนปล่อยพอดี
ๆอืม
อะไรอย่างนี้มือเสา
แล้วก็ไปจังมา
อืมพยายาม
อืมเอา
บ่อย
เห็นด้วย
ปลาดุกตัวใหญ่
อืม เพื่อเขียวดีๆมากินกันเด้อเห็ดเพาะ
เจ้าดอกไว้อ่อนแซ่บ
ในรอบ สิบปี
เจ้าสิสิบจังไหน สามสิบห้าปีแล้วเจ้า
อืมบัวนี่แม่กำลังเลยกินเม็ดวะนี่แม่
แล้ว เกิดในรอบสิบปีจังไหนอายุได้เกิดมาได้กินตั้งแต่ไป
กินแล้ว
เออ ตัวนี้มันแรงให้ต้องเกิด
สักเดือน มียังที่ดา
โอ้ยที่ดาจะไม่กินเนาะ
อืม
สีดำเป็นเผ็ด
สักขัว ขัวใช้เกียร์
อืม
มันสิแซ่บเลย
อืม
อันนี้แซ่บ
มันจนเข่ามันครับ
อ้าวของหวานของหวานกับมี่เนี่ย ของหวานของหวาน
วิ่งเลย
กิโลละยี่สิบ
ตะกี้ร้อยหนึ่งมันขืนมันสิเบิดแล้ว
หวานดีเนี่ย
ร้านเก่า
อืม
สวนเก่า
ไปพุ่น
อ่า
อยากกินแต่เนี่ยแล้วขี่ไปซื้อ
ไปบอก ไปบอกหมูป่ามามามาพร้อมกัน
เอ่อ ว่าหันนี่ โลละร้อย สิบแถมหนึ่งหาแถมหนึ่ง
มันอันนั้นแล้ว เขาก็ว่าสิบหาแถมหนึ่งแถมบ่
มันสิหมดแล้ว
บัวเศร้าแล้ว
บ่แถม
มันสิหมดแล้ว
หมด
อืม
นั่นแหละ เฮ็ดงานยังไม่แล้วเลยไปเมื่อยก่อน
โอ้เฮ็ดพอกันเป็นพี่ยำยาเว้ย
มันหนักที่นั่น
มามามาแซ่บแซ่บ
เอาสดอันดอกใหญ่ๆเพิ่นมั่งนะ
เอาอย่างเงี้ยมันถึงอย่างบ่ใครได้วะ
ความเกิดร้อน
เป็นไรข้าม ไปหน้าบ่ได้พ่อเนาะ เขาพากันไปเอา
อืม
แซ่บ <laughs> ได้ได้แกงแซ่บ
ตัววิทยน้ำปลานั่นอีก ปลาหมอเก็บ
เก็บบอกได้ว่า ถ้าพ่อถ้าพ่อเฮ็ดแม่อย่าอย่าโกยเด้อ
ปลาเก็บ มันจะเห็น
จงไว้ให้เขาแน่
ว่าหยาบแพงโพดพี่น้องซ้ำเนี่ยเด้อขอตัวก่อนหยาบแค้น เฮ็ดเพาะมัน เฮ็ดเพาะเท่า
บ่ได้ไปหน้าหลายมือบอกเพิ่น
อืม
บ่ได้ไปหน้าหลายมือไปไปหอดมันแก่มันแกง
สามนาที
ไปจังนาที ไปล่ะ
เอาปลาดุกตัวใหญ่ๆโชว์ตรง ปลาดุก
บ่ทันเขาติล่ะ
บอกไงอยู่นั่นล่ะ
ติ ถ้าไปพร้อมอ้าย
เอามา
ถ้าไป
ย่างปลาน้ำ
เมื่อยปะ อย่างปลาดุกใหญ่
เขาถาม
มื้อนี้วันแม่แต่ว่ามานั่งกินข้าวกับพ่อมื้อนี้ แม่เป็นคนเฮ็ด <laughs> วันแม่ให้แม่เฮ็ดแล้วกินให้กิน
หาป้าแม่นบ่ นั่นมันไปใส่เพิ่นมันไปเฮ็ดงาน เอาเขาอีกบ่ แซ่บหลาย
อิ่มนะ
เด้อ เอาเอา
มื้อนี้ก็ ขอตัวเพียงเท่านี้นะครับนะ เป็นที่อิ่มอิ่มอิ่มแล้วแม่ ไป อิ่มแล้วก็ไปหา เดินทางไปนอกไปที่ไปต่ออีกไปที่มาพี่น้องมาสวัสดีครับ